สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาได้เปิดตัวน้ำหอมในชื่อ 555 โดยมาพร้อมกับสโลแกนว่าเป็นน้ำหอมที่ศัตรูไม่อาจต้านทาน พร้อมใช้ภาพของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างนางจิลไบเดนในการโปรโมทน้ำหอมผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของตนเอง สำหรับน้ำหอมดังกล่าวพบว่ามี2แบบโดยหากเป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายจะบรรจุมาในขวดสีดำทองและมีกลิ่นเข้มข้นกว่าส่วนน้ำหอมสำหรับผู้หญิงจะใช้สีขาวทองและเน้นไปที่กลิ่นซิตรัสโดยราคาของน้ำหอมพบว่าตั้งไว้ที่199เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 6,700 บาทหรือหากซื้อทั้ง2ขวดจะขายอยู่ที่298เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 10,000 บาท นอกจากน้ำหอม555ก่อนหน้านี้นายทรัมป์ก็ยังเคยเปิดตัวรองเท้าผ้าใบราคาคู่ละ400เหรียญสหรัฐในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเช่นกัน สำหรับกรณีของน้ำหอม555นี้การนำภาพนางจิลไบเดนมาใช้ทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางถึงความเหมาะสมเนื่องจากภาพดังกล่าวเป็นภาพที่นายโดนัลด์ทรัมป์กำลังหันไปพูดคุยกับนางจิลไบเดนและแอชลีย์ไบเดนบุตรสาวที่นั่งอยู่ด้านข้างในพิธีเปิดวิหารนอเทรดามในกรุงปารีส ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะนายโดนัลด์ทรัมป์คือคนที่เอาชนะนางกามาลาแฮร์ริสแต่จากภาพที่นำมาใช้ปฏิเสธไม่ได้ว่าสายตาของนางจิลไบเดนมีมิตรไมตรีต่อนายทรัมป์ขณะที่สื่อตะวันตกหลายสำนักก็ให้ความเห็นว่าระหว่างนางจิลไบเดนและกามาลาแฮร์ริสก็อาจจะมีความบาดหมางกันเนื่องจากนางกามาลาแฮร์ริสได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแทนนายโจไบเดนสามีของเธอ